เบิ่งแน่พี่น้อง บักพริกยายติ๋มกำลังสิสุกจ้า กำลังแดงเลย ความหนาวพัดมาเยือนแล้วจ้าพี่น้อง เบิ่งแน่ กำลังแดงเลยจ้า มันกะเบิดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย หน่วยน้อยๆ มันกำลังมี กำลังเกิด ดอกก็กำลังสิมีจ้า หนาวแล้วมันก็เบิดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ แต่เสียดายเนาะจ้า เสียดายที่เริ่มจะหนาวแล้วนะจ๊ะ เบิ่งพี่น้อง บักพริกกำลังงามเลยจ้า เบิ่งแน่พี่น้อง บักพริกยายติ๋มนะ กำลังแดงเลยจ้า เบิ่งแน่พี่น้องจ๋า ความหนาวมาเยือนเลยจ้า เบิ่งแน่ กำลังงามๆ พี่น้องเอ้ย บักเขือเครือก็กำลังจะเป็นหมากพี่น้อง ยายติ๋มว่าสิบ่ปลูกแล้วจ้า แต่ว่าสามียายติ๋มก็กล้าให้ กล้าต้นมันให้หั้นนะ ก็เลยได้เอามาปลูกเบิ่งแหน่ มันบ่สุกเด้อ บักเขือเครือก็ได้ แต่ว่าบ่เป็นหยังบักเขือเครือพี่น้องเอ้ย หาซื้ออยู่นี่ก็ได้ง่าย หาซื้ออยู่อังกฤษก็ได้ง่ายจ้า แต่ว่าพริกนี่ เสียดายพริกนี่แหละจ้า เสียดายแฮงแฮงพริกนี่แหม โอ้ย มันสิบ่สุกเบิดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มันเริ่มหนาวแล้วจ้า เอาเข้าในเฮือนก็บ่ได้ บ่มีหม่องตั้งจ้าพี่น้อง ยายติ๋มก็สิเก็บ เก็บแล้วก็คือสิปะไว้นี่ล่ะจ้า สิเอาไว้ในกรีนเฮาส์ คงสิตายละพี่น้องจ้า เก็บพริกก่อนจ้าพี่น้อง ก่อนสิตาย โอ้ ลืมใส่แว่น เก็บหมากแดงมันออกก่อนจ้า เดี๋ยวมันหนาวมันสิเหี่ยวก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อากาศกะโอเคอยู่จ้า บ่เย็นบ่หนาวปานใด ยากยากพี่น้องเอ้ย จนบ่มีเวลาเก็บพริก <laughs> ยากแฮงจ้ะ โอ้โอ้โอ้ ผึ้ง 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 บ่ค่อยเห็นหุงปานใดจ้า ไม่เห็นหุง <laughs> คือมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เริ่มแก่แล้ว แก่แล้วแต่ก็ไม่แก่เลยนะคะ <laughs> เสียดายพี่น้องเอ้ย มันหนาวก่อน โอ้ย ปีนี้มันอากาศจักเป็นแนวใด ปกติน่ะ เห็ดน่ะสิออกเดือนกันยาพี่น้องเอ้ย อันนี้เดือนกันยาบ่ออก ก็ออกตุลา อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลง ง่ามันเริ่มเหี่ยวแหมพี่น้อง เพราะมันสิเข้าหน้าหนาวเนาะ มันก็เลยเริ่มเหี่ยว อันบ่ทันได้แก่ยายติ๋มก็สิปะไว้ซะก่อนจ้า จนว่าง่ามันเหี่ยวเบิดพู้นล่ะ ยายติ๋มยังสิมาเก็บเอาใหม่ <laughs> ลองเบิ่งเนาะ เทื่อมันแดงให้จ้า เก็บกินรอบที่สามแล้วเด้นี่พี่น้อง แต่ว่ายายติ๋มหังบ่ได้ถ่ายคลิปไว้จ้า ยังเหลือดกอยู่นะคะนี่ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้อง บ้านหลังนั้นเขาเจ้าจักเฮ็ดหยังบุ ถ้าได้ยินเสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้า สมัยก่อนตาดีๆ พี่น้องเอ้ย บ่ต้องใส่แว่น ไปรับจ้างเด็ดพริก บ่ได้เอากรรไกรตัดแนวนี้ได้ กรรไกรตัดแนวนี้บ่ทันกินจ้า เก็บหน่วยแดงๆ ออกจ้า จ่งไว้แต่หน่วยเขียวๆ กินกับแหนมแซ่บแท้เด้อนี่พี่น้องเอ้ยนี่ พริกอันนี้ กินคาต้น โอ้ แซ่บ เดี๋ยวสิเฮ็ดไว้กินอีกอยู่พี่น้องเอ้ย แหนม กินแซ่บ มื้อใดเมื่อยๆ ยายติ๋มกะเปิดไวน์แกล้มแหนมจ้า แหนมที่เฮาเฮ็ดนั่นล่ะ เบิดแล้ว เดี๋ยวสิได้เฮ็ดใหม่อีกอยู่จ้า เมื่อวานนี้หมู่มาหา หมู่มาเก็บแปนบักพริกกกนั่นกับกกนี่ หมู่เก็บ หมู่ว่าพี่เป็นหยังคือบ่เก็บบักพริกออกว่าซั่น <laughs> ยังบ่ทันมีเวลาวะ ยากเนาะ มีแต่ไปก็ไป <laughs> ที่จริงมันดกเด้จ้ะพี่น้อง กกนี่ดกดก แมวก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย ขี้ใส่สวนยายติ๋ม ยายติ๋มละ โอ้ย เหม็นว่าซั่น ขี้แมวนี่ เหม็นกว่าขี้หมาเด้อจ้า ขี้ลักกี้ยังบ่เหม็นปานนี้เด้อ อันนี้ขี้แมวเหม็นจนปวดหัว ปีหน้าคันแม่นกลับเมืองไทยบ่โดน ยายติ๋มสิไปซื้อมาปลูกอีกอยู่จ้า บ่กล้าเองดอกพี่น้องเอ้ย แต่กล้าเองมันขึ้นช้า เพื่อเฮามาแต่เมืองไทย เขาเจ้ากะกล้าประมาณเดือนกุมภา ยายติ๋มผัดกุมภาผัดทันได้มาจากเมืองไทยอยู่ กุมภาพวมแต่ไปเมืองไทย เดือนปีนี้ ปีหน้า <laughs> จะไปเมืองไทยกุมภา โอ้ย ดกขนาดพี่น้องเอ้ย อ่อนซอนละ อ่อนซอน อ่อนซอน <laughs> กินบ่เผ็ดปานใดกะโอเคอยู่จ้า ใส่ตำบักหุ่งเทื่อละ 5 เม็ด ให้ลูกกินนำหั้นนะพี่น้อง ลูกก็บ่ค่อยกินเผ็ดปานใด คือว่าล่ะเนาะ ลูกครึ่ง เขาก็บ่ค่อยกินเผ็ด เขากินเผ็ดได้ส่ำนี้ก็โอเคละ ดีละ <laughs> ลูกบางคนเขาเจ้าบ่กินจ้อย แต่ลูกยายติ๋มถือว่ากินง่ายอยู่จ้า ลาบหมูก็กิน แต่ว่าหังบ่ใส่หนัง ลูกชายโทนยายติ๋ม นี่จ้า เหลือแต่หน่วยบ่ทันแดงบัดทีนี้ ก็ปะไว้ซะก่อนจ้า เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะคะ รอให้แก่อีกนิดค่ะ ไม่รู้ว่าจะแก่หรือจะตายนะคะ เหลือแต่หน่วยเขียวๆ จ้า บัดนี้พี่น้อง เก็บได้หลายเติบอยู่จ้า โอ้ ได้กินหลายคาบอยู่พี่น้อง หลายเติบอยู่จ้า ยังเหลืออีกตั้งครึ่งหนึ่งยังบ่สุกจ้า มะเขือเทศก็ได้ส่ำนี้ล่ะสิพี่น้อง <laughs> เด็ดกินเทื่อละ เอามาไว้ใส่ตำบักถั่ว ตำบักหุ่ง เทื่อละพวง เทื่อละพวงจ้า มะเขือเทศเฮา ก็เลยสุกบ่ทัน ถึงหน้าหนาวนำแหละ ดีกว่าบ่ปลูกเนาะจ้าพี่น้อง ก็ได้กินอยู่จ้า